สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในเช้าวันนี้เราก็มีข่าวสารซึ่งเป็นข่าวดีมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่ามีการปรับเกณฑ์ใหม่ในเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุ ซึ่งสองกลุ่มนี้จะรับเงินเร็วขึ้นแล้วก็ได้เพิ่มขึ้นทันที ไม่ต้องรอปีงบประมาณนะคะ นั่นก็คือปกติแล้วการที่เราจะได้รับเงินเพิ่มเราก็จะต้องรอปีงบประมาณใหม่แต่ตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับข่าวสารนี้เราก็นำมาจาก พี พี ที วี ที่มีการแจ้งเรื่องเกี่ยวกับการปรับเกณฑ์จ่ายเบี้ยผู้สูงอายุใหม่โดยจะมีการจ่ายเร็วขึ้นกรณีที่จะย้ายที่อยู่หรือว่าเลื่อนขั้นนั่นเองนะคะ โดยเบี้ยผู้สูงอายุปัจจุบันเกณฑ์สั่งจ่ายใหม่ย้ายที่อยู่ตรงนี้จะให้จ่ายทันทีในเดือนถัดไปขณะที่ครบเกณฑ์ปรับขั้นบันไดระหว่างปีให้จ่ายได้ทันทีไม่ต้องรอจนถึงสิ้นปีด้วยนะคะ ทางภาครัฐมีการปรับเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุใหม่ตามความเห็นของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์กรณีการย้ายที่อยู่ให้สั่งจ่ายทันทีในเดือนถัดไปและกรณีที่มีการปรับขึ้นแบบขั้นบันไดระหว่างปีให้สั่งจ่ายได้ทันทีไม่ต้องรอสิ้นปีงบประมาณซึ่งสำหรับการปรับเกณฑ์จ่ายเบี้ยผู้สูงอายุครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีการยึดตามสิทธิ์ของผู้สูงอายุจากเดิมที่อิงตามระเบียบของหน่วยราชการนะคะ โดยนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเปิดเผยว่าตอนนี้ทางคณะรัฐมนตรีมีการรับทราบแนวทางการเพิ่มประสิทธิภาพการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุซึ่งสอดรับกับข้อห่วงใยของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติซึ่งมีแนวทางดำเนินการดังนี้นั่นก็คือหนึ่ง กรณีการย้ายภูมิลำเนาของผู้ที่มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้ปรับปรุงหลักเกณฑ์เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้สูงอายุให้ได้รับสิทธิ์ในเดือนถัดไปทันทีเพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์การรับเงินและทางกรมการปกครองก็มีการจัดทำระบบที่สามารถตรวจสอบการย้ายภูมิลำเนาของผู้สูงอายุได้รวมทั้งให้กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นและกรมบัญชีกลางตรวจสอบข้อมูลและคำนวณงบประมาณที่จะเพิ่มขึ้นในแต่ละปีเพื่อส่งข้อมูลให้สำนักงบประมาณพิจารณาจัดสรรงบประมาณเพิ่มขึ้นได้อย่างถูกต้องรวมถึงนะคะยังมีการปรับอัตราการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดด้วยนั่นก็คือให้ปรับอัตราการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุณวันที่ผู้สูงอายุมีอายุครบในเดือนนั้นทันทีซึ่งปัจจุบันยังไม่มีการปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุระหว่างปีงบประมาณก็เลยทำให้ผู้สูงอายุที่มีอายุครบเจ็ดสิบปี แปดสิบปี และ เก้าสิบปีบริบูรณ์ขึ้นไปจะได้รับเบี้ยยังชีพในอัตราเดิมตลอดปีงบประมาณจึงทำให้ผู้สูงอายุกลุ่มดังกล่าวเสียสิทธิ์นะคะซึ่งปัจจุบันการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นแบบขั้นบันไดตามช่วงอายุนั่นก็คือ ถ้าอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ที่เดือนละ หกร้อย บาท ถ้า เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ที่เดือนละ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ที่เดือนละ แปดร้อย บาท และ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งการคำนวณอายุของผู้สูงอายุรายเดิมจะคำนวณตามปีงบประมาณโดยการเลื่อนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรายเดิมแบบขั้นบันไดจะเลื่อนตามปีงบประมาณไม่มีการเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในระหว่างปีงบประมาณ ซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นก็มีการพิจารณาปรับปรุงแก้ไขระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองห้าห้าสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมและหลักเกณฑ์แนวทางการรับลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของอปท.พร้อมทั้งปรับปรุงระบบสารสนเทศการจัดการฐานข้อมูลเบี้ยยังชีพเพื่อให้สามารถคำนวณการใช้จ่ายงบประมาณในการปรับอัตราการจ่ายเงินได้นะคะ ซึ่งคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติได้มีการเร่งรัดการกำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและนำเข้าที่ประชุมของคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติรวมถึงกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อที่จะนำมาพิจารณาและประกอบการแก้ไขระเบียบดังกล่าวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีการแก้ไขออกมาได้เรียบร้อยนะคะ ก็จะทำให้ผู้สูงอายุสองกลุ่มนี้ได้รับเงินเร็วขึ้นแล้วก็ได้เพิ่มขึ้น นั่นก็คือกลุ่มที่มีการย้ายภูมิลำเนานะคะ บางคนอาจจะอยู่กรุงเทพย้ายกลับต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดมาอยู่กับลูกหลานแบบนี้นะคะ ก็จะได้รับเงินเร็วขึ้นนั่นเองก็คือพอเราแจ้งปุ๊บเดือนถัดไปก็จะได้เลยนะคะ หรือคนที่มีอายุ เจ็ดสิบ ปี แปดสิบ ปี เก้าสิบ ปี ปกติสมมุติว่าเราครบ เจ็ดสิบ ปีตอนต้นปีเราก็จะต้องไปรออีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะปรับขึ้นมาเป็น เจ็ดร้อย แปดร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน ในช่วงเดือนตุลาคมที่เขาเปลี่ยนปีงบประมาณนะ ก็เลยทำให้ผู้สูงอายุกลุ่มนี้เนี่ยเสียสิทธิ์เนื่องจากว่าเรายังคงรับ หกร้อย บาทเท่าเดิมแทนที่เราจะได้รับ เจ็ดร้อย ตั้งแต่เดือนมกรามาถึงตุลา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขามีการนำเข้าที่ประชุมแล้วก็มีการแก้ไขระเบียบดังกล่าวนี้เรียบร้อยนะคะ ก็จะทำให้กลุ่มผู้สูงอายุได้รับเงินเร็วขึ้นรวมถึงได้รับเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับข่าวเช้าวันนี้ก็นำข่าวสารซึ่งเป็นข่าวดีมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ